ลาแล้วเข้ามาสมบัติสมมาแล้วก็มาโอ้ทำธุลาบาสีผู้คอและแขนให้พระ
โอ้มื้อนี้ มื้อสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดออกมาสิบห้าค่ำแล้วก็ออกพรรษาลาพระเจ้า
สมเด็จเพิ่นให้อยู่ดีมีเฮงเมื่อนี้ให้ชนะพระแพ้ข้าศึกศัตรู
มีพี่น้องอกตนญาติโยมทางองค์การจัดตั้งบรรดามาได้มาผูกแขนบาสีให้พระสมเด็จเด้
ไปทางใดก็ขอให้โอ้เพิ่นได้เข้ามามีบุญคำผ้าพระบารมีให้แก่
อ เออ
วัดบ้านนาไม้ของพวกเราแล้วแล้วก็ขอให้เพิ่นนั้นอยู่ดีมีเฮงมีอายุมั่นขวัญยืน
เพราะว่าเพิ่นได้มาประจำอยู่พี่สามเดือนสี่เดือน นำพาลูกบ้านประชาชนบ้านนามา
เออได้มาทำมามีมีใจไม่ในเท่าแก่มาโดยใจให้พร
สร้างสาเฮากองแล้วก็ ตกแต่งทาง
เออมาคุกคอแรงแก่นตามนี้ตามของตามวัดนี้ของวัดวาศาสนา
อารามแด บนห้องหิ้งพระนี้เนาะได้เสริมเพิ่นเป็นผู้
ที่ เป็นมงคลให้แก่
ชี้นำนำพาอยู่นี้เนาะแต่สันมาฮอดมื้อนี้ได้ผูกแขนบาสีให้เพิ่นเนาะ
พระ สมเด็จเพิ่นเด้ อสาธุสาธุ อนุโมทามิ
อ่าบัดนี้คักได้เด็กน้อยก็ได้ ว่าแล้วเออ มีพี่น้องทางหญิงและชายได้มาผูกแขนบาสีพระสมเด็จ เพราะว่ามื้ออื่น เพิ่นก็สิได้กลับไปวัดคคดอแล้ว
สาธุสาธุนะโมสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่พี่น้องเนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเออนี่อนุญาตปักจังคอ
นี่เป็นเฒ่าแก่ในห้ององค์การจัดตั้งทุก
ท่าจัน
ภาคส่วน
เออนี่สาธุสัพพะทาสัพพะทาสัพพะคอสัพพะตึงสัพพะคออยู่ภายในให้หายออกไปนอกคออยู่ภายนอก
นี่ประธานในห้อง สารวัตรในบ้านห้องในบ้าน
ให้ให้นี่ก็หาวีและจังกาขอหลังจะได้มาท่าขอหน้าอย่าได้มาติดขอฝ่าผิดผิดโทษขอ